เห็นแล้วสวัสดีจ้ะที่รักมาพบกับคุณพี่ปีเก้แล้วนะคะ และรอบวันนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะคะ กับรอบชุดว่ายน้ำนะคะวันนี้เกริ่นก่อนนะคุณพี่อาจจะเสียงไม่ค่อยแบบว่าเต็มที่เท่าไหร่นะ เพราะว่าคุณพี่ไม่ค่อยสบายเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าการให้คะแนนของคุณพี่ก็ยัง จุกๆเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูสิคะคนแรกของเรานี่ฮะ เสียดายนะเขาน่าจะกวาดตรงพื้นนี้สักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางทีนางงามเดินๆเลยเดี๋ยวมันจะลื่นเอาหงายหลังเอานะคะคุณขา มาสิคะ
เอ็ม ยู ที ศูนย์หนึ่งพะเยา ลิซ่าลัชชา
เออ
เอลิซาแซงแกง ปริญญาตรีมหาวิทยาลัยแห่งชาติเจิงจื่อ ประเทศไต้หวัน ปัจจุบันเธอเป็นฟรีแลนซ์
อืม น้องคนนี้นะจากพะเยานะคะคุณขา คือหน้าสวยมาก แต่หุ่นเนี่ยอาจจะต้องไป firm มาอีกสักนิด การเดินยังสบายๆเรื่อยๆ จะ pose จะอะไรก็ไม่สุดนะคะ ถือว่ายังไม่ผ่านนะคะสำหรับน้องพะเยา ต่อไปอุดรธานีค่ะ สวยเดินดี หุ่นดีได้มาตรฐาน แต่ว่าชุดว่ายน้ำคุณพี่ว่าเว้าสูงไปนะ เออ มันดูเว้าสูงไปอ่ะ มันดูแบบ อืม ไม่รู้ฉันอาจจะหัวโบราณไปก็ได้นะคุณนะ ฉันว่ามันโป๊ไปนิดนึงอ่ะแต่สำหรับ
mut ศูนย์
อุดรธานีถือว่าสวยเลย ผ่านเลยดีเลยนะคะ ต่อไปยโสธรค่ะ
วิทยุโทรทัศน์มหาวิทยาลัย
แซ่บเหมือนเดิม
เป็นพิธีกรนางแบบและ
สาวคนนี้ใช่ไหมที่ว่าคุณพี่บอกว่าควรจะไปประกวดแกรนด์มากกว่า เพราะน้องมีความเอิร์กอาร์กมีความเมาแมว มีความแซ่บนะคะ เออ เดินเร็วมาก ต่อไปค่ะ วีนา ทรงนี้สวยนะวีนา คือเราต้องยอมรับว่าช่วงกระโหลกหน้าของวีนาเนี่ย สวยมาก พอใส่ชุดเนี่ยเอวคอด เออ สวย แปลกเว้ยทำไมวีนาใส่แล้วดูไม่โป๊ก็ไม่รู้ เออ สวย inner ดีเดินดี ไปเลยค่ะ สิบเต็มสิบเลยค่ะวีนา
ปริญญาตรีมหาวิทยาลัย
ต่อไปปทุมเอ่อปทุมธานีนะคะ ว่าแล้วก็ป้าย
ปัจจุบันเธอเป็นดีไซเนอร์ช่างภาพและ
อ่าโอเค เป็นหนึ่งสาวที่สู้ขาดใจอยู่นะ สวย ฉันว่ากล้องตัดเร็วมากเลยนะ ยังไม่ทันจะแบบว่าวิเคราะห์อะไรมากมายกล้องตัดแล้ว ต่อไปสุพรรณบุรีนะคะ อ่าใช้ได้สดใส เดินสดชื่นเหมือนประกวดมิสทีนไทยแลนด์เบาๆ อ่ามีจรงจริต inner สังเกตว่านางงามค่อนข้างทำได้ดีหลายคนเลยทีเดียวอ่าต่อไปเป็นจันทบุรี หายจากโควิดแล้วใช่ไหมคะคุณขา สองสามวันก่อนเพิ่งดราม่าไปสำหรับจันทบุรีนะคะ มีดราม่ากันทุกอาทิตย์กันเลยทีเดียวนะฮะ
นางแบบอิสระ
เนื่องจากด้วยน้องที่ตัวผอมมากเวลาเดินแบบไม่มีแรงก็ยิ่งดูไม่มีแรงเข้าไปอีกนะคะ
เอ็ม ยู ที ศูนย์แปด อุทัยธานี
ต่อไปอุทัยธานีค่ะ สวยเรียบ
มหาวิทยาลัยรังสิต
อ่า ดูแพง
ศาสตร์ชั้นปีที่หก
ปรับการยิ้มหน่อยก็จะดีนะสำหรับอุทัยธานีนะ เออ ต่อไปค่ะ ลำพูน
นิชา นิชา พูนโภคะ
สวยออร่าดีขึ้นทุกวัน อ้าว ดูดีมาก
นิเทศศิลป์
ลำพูนนะ ต่ำๆน่าจะเข้าสิบได้เลยนะ เอาจริงๆ คะแนนน้องพุ่งมาเรื่อยๆนะคะ ต่อไประนองนะคะ สวยสดใสน่ารัก น้องดูประกวดมิสทีนแล้วจะเข้ากว่านะ เพราะน้องดูแบบว่า feel น่ารักน่ารัก ดูตัวเล็กๆ เออ ดูสัก มองด้วยเนื้อตาน่าจะอายุสักสิบเจ็ดปี แต่จริงๆแล้วคงไม่ใช่อะค่ะ
สิงห์บุรี
สิงห์บุรี
ปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต
โอเค สิงห์บุรีเป็นหนึ่งคนที่ช่วงตัวค่อนข้างผอมนะ จริงๆก่อนมาควรจะออกกำลังกายให้ดูแข็งแรงอีกสักนิดนึงจะจะดีขึ้นกว่านี้นะ แต่หน้าน้องสวยนะ
เอ็ม ยู ที หนึ่งสาม ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราค่ะ
ชื่อมณีสวรรค์ ปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งคณะโลจิสติกส์
อืม น่ารัก
และการจัดการโลจิสติกส์มหาวิทยาลัยบูรพา ปัจจุบันทำงานด้านโลจิสติกส์บริษัทเอกชน
อ๋อ เฟียสค่ะ เออ ก็ได้ค่ะคุณก็ได้
เอ็ม ยู ที หนึ่งสี่ อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ค่ะ เรื่อง เรื่องชุดว่ายน้ำกับอุตรดิตถ์นี้ไม่ต้องให้พูดก็ได้นะ น้องเขา professional อยู่แล้วนะ การเดิน inner หุ่นเหินหน้าตานี่คือ สบายมากกับการที่จะเข้า top สิบ นะคะ และความตั้งใจของอุตรดิตถ์เนี่ย การเข้าเข้า top ห้า นะ เข้าได้นะ ถ้าไม่มีการล็อกตัวไว้แล้วนะ อุตรดิตถ์ควรเข้า top ห้า ได้นะคะ ต่อไปจอมแจ่มค่ะ คนนี้ สวยเฉี่ยว เปรี้ยว
มหาวิทยาลัยหอการค้าด้วยทุนรัตนมงคล
inner ดี เดินดี fierce อ่าดูดีเลย เข้า top สิบ ได้ค่ะ
เอ็ม ยู ที หนึ่งหก สงขลา
สงขลา จังหวัดสงขลาส่งผู้หญิงที่มีสมองนำนะคะ แต่รอบนี้เราเน้นเรื่องของรูปร่างการเดินนะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับสงขลา แต่ถือว่าน้องทำเต็มที่คุณพี่เป็นกำลังใจให้ค่ะ นะคะ เออ สู้ตาย ตัวเล็กสู้ตาย <coughs> กาญจนบุรีเขาบอกว่าลดไปประมาณห้ากิโลนะคะ ลดอย่างเดียวไม่ได้นะต้อง fit and firm ด้วยนะคะมิงั้นเดี๋ยวนะอกก็ไม่มีก้นไม่มีไม่ได้นะต้องแบบว่าพยายามเล่นเฉพาะส่วนด้วยนะเออ แต่ถือว่าน้องก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่า ถ้าปรับการเดินให้การเดินให้สง่างามกว่านี้ก็จะดีมากสำหรับกาญจนบุรีนะคะ
หนึ่งแปดลพบุรี
ลพบุรีค่ะน้องคนนี้มีความสวยมุ้งมิ้งใบหน้าเนี่ยนะประกวดนางสาวนางที่ดงธิดาได้เลยนะเออเดินสายได้เลยเพราะหน้าน้องหวานมากนะคะ หุ่นก็ตะมุตะมิมากเลยนะคะ เออน่ารักค่ะลพบุรีน่ารักค่ะ มาทีละสิบแปดคนเหรอ อ่ะ โอเค เซตนี้นะ คุณพี่ให้แบบนอนมาเลยวีนาค่ะ
Girl, show me what you had.
ให้ อุตรดิตถ์ค่ะ อุตรดิตถ์ไม่ต้องลุ้นค่ะ เซตนี้คุณพี่ให้วีนากับอุตรดิตถ์เท่านั้นนะคะ แต่คนอื่นก็ดีนะคนอื่นก็ดีนะคะ ไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ต้องสะดุดตาดูมีพลังดูมี ดูมีอะไรที่ทำให้คุณพี่ต้องเลือกออกมาให้เด่นกว่าคนอื่นด้วยสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องดึงดูดเพียงพอที่จะทำให้เรารู้สึกว่า ไปถึงจักรวาลได้ด้วยและไปถึงจักรวาลไม่เท่าไหร่ต้องทำให้เราเข้ารอบจักรวาลด้วยไม่ใช่สวยปกติสำหรับชัยภูมิค่ะ เป็นผู้หญิงที่เดินได้มี signature มากนะคะ ให้อารมณ์แบบว่า คุณนายไปเดินแบบงานราตรีสโมสรมากค่ะ คือน้องอ่ะโครงสร้างน้องตัวน้องดูมีอายุมากนะถ้าน้องเดินเดินแบบนี้มันก็ยิ่งดูมีอายุสำหรับแจ๊สซี่คุณพี่ไม่มีอะไรให้ห่วงนะคะ เออเออเออมีการใช้ลูกเล่นในการเดินมีจังหวะในการหมุนมีความสดชื่นมีออร่ามีพลังงานเปอร์โตริโกดีๆนี่เองนะคะโอ้ยนอนนอนค่ะนอนมาเลยค่ะสำหรับแจ๊สซี่นะคะ ต่อไปค่ะสกลนครสดใสน่ารักหน้าตามุ้งมิ้ง สดชื่น แต่ถ้าจะหนูหน้ายิ้มแย้มสนุกสนานได้มากกว่านี้หน่อยนะคะเออ น่ารักค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับสกลนครนะคะ ต่อไปนครนายก หน้าน้องเฉียวหน้าน้องสวยมากนะสำหรับนครนายกนะ
นาตาชาเนียลเซน
เออ
สาขาบริหารธุร กิจระหว่างประเทศและการ
เสียดายเดินถ้าคมกว่านี้นิ่งกว่านี้นะจะดีมากนะ แต่ว่าภาพรวมถือว่าใช้ได้อยู่แล้วนะ
Beverage Operation Manager
เอ อสวย แต่มุมกล้องนี้ทำให้น้องดูตาเหล่ไปนิดไปนิดนึงนะฮะ
สองสาม
ต่อไปขอนแก่นค่ะ
ชินนัชชาประยุนสิริปริญญาตรีสาขาการตลาดระหว่าง
สวยดูดีได้มาตรฐานนะว้าย
มหาวิทยาลัย
<laughs> ไม่น่าชม
เธอเป็นนางแบบ
สวยดูดีได้มาตรฐานฉันบอกแล้วมันควรจะต้องเก็บไอ้ตรงพื้นข้างล่างหน่อยนะเศษเศษเนี่ยนางงามมีโอกาสลื่นได้เลยทีเดียวนะคะ ต่อไปค่ะ สระแก้ว
mut สองสี่ สานัญยพัฒน์
น่ารัก ดูเป็นดาราสาวท่านหนึ่งนะคะสำหรับสระแก้ว
อยู่ที่มหาวิทยาลัย
สวยงามดูดี
English Chinese for Digital Communication
เออเดินดีขึ้นนะฉันว่านะ สระแก้วดูดีขึ้นรอบนี้ให้ผ่านนะ แต่รอบอื่นพี่เฉยๆนะ ต่อไปค่ะ
นครศรี
นครศรีธรรมราช
สุทธิดาเอียด
จริตการเดินดังกับเวเนซุเอลาทุกรอบนะคะ สวยดูดี สาววัย สิบแปด ที่ inner
เธอมาได้
สูงส่ง เออดูดีมากค่ะ เดินดี inner ดี เข้า top สิบ แบบไม่ต้องลุ้นอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับนครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะ
ราชธานี ต้นตาลบุรินทิพย์พุทธลา ปริญญาตรีคณะ วิทยาลัยบริหารศาสตร์ สาขารัฐศาสตร์จาก
สำหรับอุบลราชธานีก็น่ารักมุ้งมิงค่ะ โอ้โห ทา glitter ซะเต็มท้องใช่ เด่นเกินหน้าตาไปแล้วลูกเอ้ย เออ โอ้จะรีบไปไหนคะลูกขา จังหวะ pose ก็หยุดมันสักนิดนึงสักหนึ่งถึงสองวิก็ได้นะ ต่อไปค่ะ ประจวบคีรีขันธ์น้องนลินนะคะ เรื่องเดิน เรื่องชุด เรื่องหุ่น เรื่องหน้า และทรงผมทรงนี้ก็แทบจะเป็นทรงที่เป็นทรงประจำสำหรับนลินอยู่แล้วนะคะ สวย เรียกว่าไม่มีอะไรให้ตินะคะ ดูดีแบบไม่ต้องลุ้นอะไรอีกหนึ่งคนสำหรับนลินนะคะ
ทีสองแปดหนองคาย
น้องคายนะคะ คนนี้เป็นหนึ่งคนที่สวยได้มาตรฐานนะคะ แต่สิ่งที่เราต้องยอมรับคือเวลาถ้าเอาไปเทียบกับตัวเต็งเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับขอนแก่นเอ่อหนองคายนะคะ แต่ถ้าไม่มีตัวเต็งเลยนะ ถ้าไม่มีวีนาไม่มีแจ๊สซี่ไม่มีใครเลยนะ หนองคายจะเป็นอะไรที่สวยและโดดเด่นออกมามากเลยนะคะ
มิวสิริประภา
ต่อไปค่ะจากราชบุรีนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในเลเวลเดียวกับน้องคนเมื่อตะกี้นี้นะคะ คือสวยได้มาตรฐานหุ่นดีดูดี ทุกอย่างดูดี แต่พอเทียบกับตัวเต็งแล้วมันอาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งนะคะ ถือว่าอยู่ในเกรด A เลยนะคะ แต่ว่า
ศูนย์
ตัวเต็งเขาจะเป็น A บวกไงเธอเข้าใจใช่ไหมเออ
ปริญญาตรีสาขาการจัด การโรงแรมและการท่องเที่ยว
ต่อไปเพชรบุรีค่ะ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
หนึ่งสาวที่มีรอยสักจุกๆหนึ่งคน แต่หน้าสวยมากนะ หน้าน้องเหมาะกับการเป็นนางเอกจากจากวงวงช่องเจ็ดสีมากนะสำหรับเพชรบุรีนะคะ
เอ็ม ยู ที สามหนึ่ง
เออ
นครราชสีมา
อ่ามาอีกหนึ่งตัวเต็งค่ะสำหรับ
ปริญญาตรีหลักสูตรนานาชาติสาขา
แอนโทเนียนะคะ ก็ต้องพูดนะว่าแอนโทเนียวันนี้พลาดมากสำหรับตอนที่เดินคาร์นิวัลตอนช่วงเย็นๆน่ะ แต่งหน้าได้ไม่ผ่านเลย อันนี้ก็แก้แล้วนะ แต่ก็ยังถือว่าก็ยังเข้มอยู่นะคะ การเดินดีขึ้นนะสำหรับแอนโทเนียนะสำหรับแอนโทเนียเดินดีขึ้นนะ
วิภาวี
แต่ต้องยอมรับว่าเมื่อไปเทียบกับแจ๊สซี่ที่มีความสว่างวาบวีนาที่มีความเดินออกมาแล้วชายออกมาสะดุดตามมาเลยแอนโทเนียอาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับรอบชุดว่ายน้ำรอบนี้นะใช้คำว่ารอบนี้เท่านั้นนะเออ <coughs> ต่อไปตรังค่ะ อ่ะดูซิว่าน้องจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือเปล่านะคะสำหรับตรังนะฮะ
กำลังศึกษา
คุณพี่ยังชอบช่วงบนน้องเลยนะเป็นคนที่หน้าสวยมากนะการเดิน ฟาดได้มากกว่านี้นะ ยังชิลอยู่ยังดูแบบเหมือนเดินเล่นอยู่เออ อาจจะยังส่งพลังไม่ถึงก็น่าเสียดายค่ะที่ผ่านมาครึ่งทางแล้วน้องก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
ห้าเชียงใหม่ น้ำผึ้งการ
ต่อไปเชียงใหม่ค่ะ
พัชรธนากุล
คืออยากจะบอกตรังว่าดูเชียงใหม่นะคุณพี่ว่าตรังอ่ะสวยกว่าเชียงใหม่มากนะแต่ดู inner การเดินการส่งสายตาทำไมเชียงใหม่คนที่สวยน้อยกว่าตรังถึงสามารถที่จะส่งพลังการเดินทุกอย่างได้ดีกว่าฝากตรังไปพิจารณานะที่พูดเพราะว่าเสียดายจริงๆไม่ใช่อะไรหรอก ต่อไปค่ะชุมพร อ่า คุณพี่ว่าชุดว่ายน้ำนี้นะส่งชุมพรได้ดีนะ เออเพราะปกติรูปร่างชุมพรจะมีความแบบ ช่วงสะโพกใหญ่นิดนึง อ่ะสวย สวย ดูดีค่ะสำหรับชุมพรเซตนี้นะมีคนเด่นออกมาเยอะมากเลย นะคะคนแรกไม่ต้องพูดถึงค่ะแจ๊สซี่แค่เดินก็ชนะแล้วเห็นการเดินของแจ๊สซี่ไหม professional มากสำหรับแจ๊สซี่ใครเดินไม่มองแจ๊สซี่นี่มีมีเรื่องได้นะเอาจริงๆก็ต้องมองทุกคนนะคะ ถ้าโพสอะไรก็ดีนะคะ เออคนต่อไปก็คงหนีไม่พ้นนครศรีธรรมราชคุณพี่ให้ผ่านค่ะต่อไปนรินทร์ผ่านค่ะ แอนโทเนียคุณพี่ว่าเมื่อเทียบกับนางงามที่ไม่ใช่ตัวเต็งนะแอนโทเนียต้องเพิ่มอีกนิดนึง แต่ แอนโทเนียเราต้องพูดอย่างนี้นะถ้านางไปประกวดในรุ่นแบบว่าปีหนึ่งเก้า ปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์จนถึงปีสองพันนะเขาจะเดินแบบเนี้ยเขาจะเดินแบบแอนโทเนีย แต่แอนโทเนียคะยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคของปี สอง พันยี่สิบสาม แล้วการเดินอาจจะต้องปรับให้มันดูมีจรงจริตเพิ่มอีกสักนิดสำหรับแอนโทเนียนะ ต่อไปค่ะ สุราษฎร์ธานีนะคะ คนนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องหุ่นเรื่องเดินเลยนะเธอ เป็นวันของเขาได้ดูดีเลยทีเดียวสำหรับสุราษฎร์ธานีนะ
mut สามแปด นครสวรรค์ แป้ง อัชนัทสวัสดิ์เดชา
inner หน้าดีนะ
วิทยาลัยมหิดล
สวยนะคะ
ปัจจุบันเป็นครูสอนเปียโนและนักกีฬาทีมชาติ
อืม เดินเร่งไปนิดนึงนะ แต่ว่าถือว่าก็น่ารักอยู่
กระบี่
กระบี่สาวตัวเล็กสู้ตาย ขวัญใจใครหลายๆคน
เธอจบ New York University สาขาบริหารธุรกิจและการตลาด
สวยมั่น ส่งพลัง ดูดี ดูดีมากเลยนะ สาวงามที่ไม่ค่อยมีพลังนะ ดูกระบี่ให้เป็นตัวอย่างนะ แต่ก็อย่าอย่าอย่าเอาไปก๊อปปี้จนมันล้นนะคะ
สี่ศูนย์ ชัยนาท
ต่อไปชัยนาทค่ะ สาวตัวเล็กอีกหนึ่งคนนะคะ
เธอจบการศึกษามัธยมปลาย
น่ารักดูดี
นักแสดงอิสระ
นึกว่าเดมี่กลับมาประกวดอีกรอบหนึ่งนะคะ สวย อ่า แต่ว่าบางทีบางจุดอาจจะดูแล้วไร้พลังไปสักนิดหนึ่งนะคะ
บุรีสายฝน พิชชาวันพรหมทัน จบการศึกษาปริญญาโท
ปราจีนบุรีค่ะ คืออย่างนี้นะคุณ ตัวเต็งเนี่ยมันไปอยู่ช่วงช่วงแรกๆ ตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบหมดนะ พอมาถึงตรงนี้เนี่ย พอเหลืออีกยี่สิบคนท้ายๆเนี่ย เราก็ไม่รู้จะยังไงดีนะ เออ จะเป็นแบบลักษณะคือสาวงามมีเลเวลใกล้เคียงกันหมดนะคะ
ปริญญาตรีวิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปาง
แต่ก็น่ารักดีค่ะ
ได้ทุนไทยจีนจากประเทศจีนมณฑลเทียนจินปัจจุบัน
อืม อ๋อ อาจจะเหลือกองทองให้ได้พูดอีกสักคนหนึ่งนะคะ เนี่ย เดี๋ยวฉันก็จะโดนคนว่าว่า คุณพี่สนใจแต่ตัวเต็งอะสิ อะไรอย่างเงี้ย คุณพี่สนใจแต่คนที่เด่นออกมาดีกว่า สำหรับคุณพี่นะ เพราะว่าคุณพี่อยาก สุดท้ายอะ คนที่เด่นออกมาก็จะเป็นคนสมมงทุกปีอะค่ะ เออ แต่สำหรับนางงามคนอื่นไม่ใช่ไม่ดีนะ คือดีเนี่ย เธอดูสิ บางคนที่สวยอะ ยังสู้นางงามที่ไม่มีกระแสไม่ได้เลยนะ
mut สี่สี่ ระยอง
ระยองค่ะ กิ๊กสุวัจนีของคุณพี่มาแล้วค่ะ
กำลังศึกษาระดับปริญญาโทและมีธุรกิจส่วนตัวส่งออกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและออร์แกไนซ์
แซ่บ อืม เอาสิ เออ ใส่จริตความร้ายๆเข้าไป เออ นั่นแหละ ใส่ความร้ายเข้าไป เพราะเรามันคือตัวร้ายอยู่แล้ว อ้าให้เขารู้ว่าฉันแซ่บขนาดไหน เอาสิ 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 และระยองกับคนกับหมายเลขสามนี่นะ ควรไปประกวดมิสแกรนด์แนะนำนะ
นาชาติสแตมฟอร์ด
เออเอาสิชลบุรีชลบุรีกับ กับระยองนี่เขาสู้กันเบียดกันด้วย inner จริงจริตนะฟาดเออชลบุรีเอาสิ
เอ็ม ยู ที สี่หก ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดคุณพี่เพิ่งพูดไปเมื่ออีเวนท์ที่แล้วไปว่าน้องเนี่ยแต่งหน้าไปในโทนแบบว่าจีนๆใช่ไหมรอบนี้โปะมาหวานฉ่ำเลยค่ะ ติดนิดนึงนะคะปากแดงใหญ่ยักษ์มากค่ะคุณค่ะ โอ้แต่อยากจะบอกว่าหนูแต่งหน้าเข้มมากแต่ inner หน้าหนูไม่ออกเลยค่ะหนูควรยิ้มค่ะลูกเออจะเซ็กซี่จะไปทางไหนสักทางก็ไม่ไปนะคะเสียดายหน้าจัดเต็มมากแต่ inner ไม่ออกนะคะ ต่อไปกรองทองแซบ พริกสิบส่วนนะคะต้มยำไอ้ส้มตำปลาร้าต้องเข้าแล้วหนึ่งนะคะ เออเอาซิ แซบ อ่าขายาวมาก
สี่แปด มหาสารคาม เชอรี่
มหาสารคามนะคะคนนี้ก็หน้าเก๋สวยนะคะ
อาหารมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปัจจุบัน
อ่าสวยดูดี ดูดีค่ะ แต่อย่างที่บอกนะ พอดูดีในแบบที่ มีตัวเต็งที่โดดเด่นกว่าก็เลยอาจจะ ไม่มีอะไรพูดถึงมากนะ
mut สี่เก้า พระนครศรีอยุธยา
พระนครศรีอยุธยาสวย
ปริญญาตรีเอกการแสดงและกำกับภาพยนตร์
คือไงดีล่ะไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรเลย
สื่อสารสังคม
คือคนหลังๆเขาทำได้ดีนะเดินดีหุ่นดีอะไรดีหมดนะอ่ะคนนี้ใช้ได้ อ๋อจริตสายตาหน้าแซ่บมากค่ะ
เอ็ม ยู ที ห้าสิบ บุรีรัมย์
บุรีรัมย์นะคะสวย สวย
คณะบริหาร
หุ่นดี
วิทยาลัยสยาม
อ๋อ
ตัวและยังเป็นพิธีกร
เธอ สิบคนมีสิทธิ์เข้าได้นะสำหรับบุรีรัมย์นะ เออแต่ยังไงก็เข้าสิบห้าแบบแน่นอนแล้วล่ะ สวยอ่ะ
mut ห้าหนึ่ง
อ่างทองก็อีกคนน่ะ
ธนัญชยาสุขมี
อ่างทองมีสิทธิ์เข้าสิบห้าได้เลยนะคะ และเข้าไปถึงสิบคนได้เลยสำหรับอ่างทองนะ
แสดงอิสระ
เออหุ่นดีดูอินเตอร์มากเลยอ่างทอง แซ่บ อ๋อดูดี smart มาก นนทบุรี นนทบุรีคนนี้ก็ เต็มที่ทุกรอบหุ่นดีจริตดีหน้าสวยไม่มีอะไรให้ติเลย
ปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับ
เข้าสิบแบบไม่ต้องลุ้น สำหรับนนทบุรีนะ
เป็นนักศึกษาทุน
ไม่มีเหตุผลอะไรที่นางจะตกรอบแรก
บัณฑิตอีกด้วยค่ะ
mut ห้าสาม สมุทรปราการ
ต่อไปสมุทรปราการค่ะ
ทินเผือกเธอกำลัง
นาจิก
คณะวิทยาการจัดการสาขาประกอบ
เอาเซ แต่เพิ่มพลังหน่อยสักนิดนึงจะดีนะ มันดูมันดูแอบนิ่งไปนิดนึงนะ ในเรื่องของ inner ที่ส่งออกมานะคะ โอเค นิริน นิรินไม่ต้องพูดถึงนะ งานเดินงานแซบ ไม่เคยพลาด โอ้หมุน เป็นการหมุนที่ดูลุ้นไปด้วยว่านางจะ
จากมหาวิทยาลัย
จะล้มหรือเปล่านะคะ
เทคนิคกรุงเทพ ปัจจุบันเธอเป็น ซี อี โอ และ support อย่างดีไปยัง
นิลินนะ
การศึกษาและหาทุนให้กับนักกีฬาที่
สเปคฝรั่งมาก
mut ห้าห้า
และปิดท้ายด้วยนครปฐมอิงอิงนะคะ
วิทยาดาชาติธีรัตน์ เธอคือสตรีที่ผ่านการทำแท้ง
เป็นสาวตัวเล็กที่ inner ดี จริตดี
คุมกำเนิด
ตัวเต็งหลายคนที่เดินแล้วยังนิ่ง inner ยังนิ่ง ดูอิงอิงเป็นตัวอย่างนะคะ คนเราเนี่ยมันไม่ค่อยเท่ากันนะ บางคนเนี่ยตัวเล็กเล็กแต่ inner เนี่ยชนะขาดเลย แต่บางคนเนี่ยหุ่นดีหน้าสวยนะ แต่ inner นี่ต้องแบบ แทบจะกราบกราบกรานขอให้เพิ่มพลังอีกอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหนื่อยในการเชียร์อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย สำหรับเซตสุดท้ายเนี่ย <laughs> ยังไงดีละคน คือมันเลเวลเท่ากันหมดอะ อ่ะ แน่นอนสุราษฎร์ธานีเข้าละหนึ่ง นะคะ หุ่นการเดินทุกอย่างดูดี สุราษฎร์ธานีต้องเข้านะคะ บุรีรัมย์ต้องเข้านะคะ นนทบุรีต้องเข้า พิษณุโลกต้องเข้านะคะ อ่ะ ให้สี่คนแค่นี้แล้วค่ะ คือดี คือที่ outstanding ออกมานะ ที่ outstanding ออกมาทำให้คุณพี่อยากเลือกนะคะ สุดท้ายก็เลือกอยู่แค่ตัวเต็งเท่านั้นแหละค่ะคุณพี่ เอามันก็จริงอะค่ะคุณ ใช่ไหม
มหานครขอนแก่น
ขวัญใจ
เงินสดมูลค่าหนึ่งแสนบาทและผู้ที่ชนะ Congratulations to
ใครคะ
ยู ที
โอ้ยตื่นเต้น ตัวเต็งไหม
พุ
Oh my god
วีนาสิทธควาน
โอ้
ค่ะ เป็นรางวัล
โอ้ยตายแล้ว
คืนนี้นะเชื่อว่าเป็นที่ถูกใจแฟนนางงาม
คือวันนี้นะ มีเรื่องดราม่านะเกี่ยวกับชุดว่ายน้ำที่หายไป
เจริญ
<laughs> ก็เลยคิดว่า เอ้ย วีนาเอ้ย ยิ่งใกล้วันนี่นะ ต้องระมัดระวังตัวเองมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ย เป็นวันของวีนาเลย คือ เราเห็นทุกกิจกรรมของวีนาเนี่ยนะก็เต็มที่หมดเลยนะ พลังงานล้นเหลือล้ำมากนะคะ สวยแซ่บ ทุกอีเวนต์ทีมวีนาก็ ตีโจทย์ชุดในทุกๆอีเวนต์ได้ดีหมดเลย
ขอแสดงความยินดีนะคะ
คือมันครบองค์ประกอบมากๆนะคะ แล้ววันนี้ยิ่งได้การันตีขวัญใจเจ้าภาพขอนแก่นเข้าไปอีก
ขอเรียนเชิญคุณนิชาภาเจริญภาคีรัตนาลงบนเวทีกับพวกเราก่อนนะคะ
โอ้ตาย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 ตา ยแล
และต้องขอเรียนเชิญคุณแม่ปุ้ยอีกครั้งหนึ่งขึ้นบนเวที
้ว
เพื่อมอบโล่ให้กับคุณนิชาภาค่ะ
อ่ะน่าจะหมดแล้ว
กรรมการกรรมการบริษัทชาภากรุ๊ปแอนด์บราเดอร์สภูเวียงจำกัด
นะคะ ไม่มีรางวัลแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเมาส์แล้วนะคะ คืออย่างนี้ วันนี้ ต้องยอมนะ สามคนที่ต้องให้ ไม่มีใครด้อยกว่าใคร แต่ดีมากๆสำหรับคุณพี่นะวันนี้ชุดว่ายน้ำนะ คุณพี่ให้วีนา และรางวัลเป็นตัวการันตีให้ สอง คุณพี่ให้ แจ๊สซี่ ติเรื่องอะไร ต้องติเรื่องอะไร ไม่ติ เด่น เดิน หน้าหมั่นไส้มาก พูดเลย เออ คนที่สาม นลิน อันนี้ต้องให้ เด่นจริง สามคนนี้ต้องให้ ทีนี้ต้องมาดูที่แอนโทเนีย แอนโทเนียถือว่าดี ดีขึ้นเรื่อยๆนะ แอนโทเนียเป็นผู้หญิงที่ค่อยๆไต่อันดับการพัฒนาการเดินดีขึ้นทุกวัน แต่เราต้องยอมรับว่าวันนี้เป็นการแข่งขันชุดว่ายน้ำ การเดินต้อง outstanding ออกมาและส่งพลังให้ได้มากกว่านี้ นะคะ แอนโทเนียอาจจะยังอย่างที่คุณพี่บอกไปเมื่อเมื่อตอนต้นคลิปว่า แอนโทเนียอาจจะยังเดินแบบ smart smart เดินแบบเป็นนางงามยุค เก้าสิบ ยุคแบบว่าปี สองพัน ต้นๆอะไรเงี้ย เหมือนดูลอล่าดาต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ผิดก็เป็นสไตล์ของตัวเอง แต่เราต้องยอมรับว่า ไอ้สไตล์ไหนเนี่ยที่มันจะดึงคนดูให้มองได้นานมากกว่ากัน สไตล์ไหนที่ทำให้คนดูรู้สึกว้าวได้มากกว่ากัน และเทรนการเดินในแต่ละปีเนี่ย ต้องปรับนะสำคัญมากๆนะคะ แต่ใครจะไปรู้กรรมการอาจจะชอบสไตล์ของแอนโทเนียก็ได้นะ เออ คุณพี่ไม่ใช่กรรมการก็ก็ไม่ต้องไปอินอะไรกันมากนะฮะ แล้วคนอื่นที่เดินดีและดูดีก็ที่ไม่พูดถึงที่ไม่ได้พูดถึงเป็นตัวเต็งก็จะเป็นนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี นนทบุรี บุรีรัมย์อะไรประมาณนี้ อันนี้ถือว่าดีชื่นชม แต่ต้องสู้กันจุกๆกันให้มากกว่านี้นะ ถ้าอยากเป็น ห้า คนสุดท้ายนะฮะ อ่ะสำหรับวันนี้ต้องพูดได้เลยนะ คุณพี่ป่วยๆอาจจะพูดแล้วมันดูแล้วงงๆบ้าง หรือว่าเสียงหายหายขาดขาดบ้างก็ต้องขอโทษนะคะ ไม่สบายจริงๆ วันนี้ถ้าพูดอะไรผิดไปทำให้ใครไม่พอใจต้องขอโทษจริงๆ ย้ำนะ คุณพี่ไม่ใช่กูรูนะคะ และก็ไม่ใช่กรรมการ เดี๋ยวรอบหน้าคุณพี่อาจจะไปเชียร์แอนโทเนียและไม่เชียร์วีนา ก็เป็นเรื่องปกติ แต่วันนี้ใครดีอะไรดีคุณพี่ก็ว่าดี คุณค่าที่คุณคู่ควร วันนี้คุณพี่ปีเก้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย